โอ้ ยายว่าพ่อใหญ่ลาวปล่อยไว้ข้อยเลี้ยงควายว่าซั่นลาวว่า เออ ตอนนั้นมันหลาย มันท่วมปลายคันแทลิบเลย ปลายเขาลิบเลยแม่นบ่ ก็สิบ่มีกล้าติล่ะเนาะ โอ้ ก็บ่บอกเนาะ สิมาดำเอา <laughs> โอ้ย <laughs> บ่ได้แท้ไว้เลี้ยงควาย <laughs> ว่าแม่นสิดันบอกแน่ก็ได้เนาะ สิได้มาดำเอา บ่แม่นหยังดอก <laughs> สิดำข้าวเจ้า ข้าวเจ้าไว้แต่ขายนี่นะ สิตีเอาดอกไฮ่เดียวนี่ <laughs> ฟาดปุ๊บปุ๊บบ่รอดดอกนี่ ไฮ่เดียวนึงนี่ โอ้ ก็ได้หลายเติบอยู่เด้อ ไฮ่ส่ำนี้ก็ได้นี่ เออ เพิ่นนาหลายคือบ้านนั่นล่ะ บ่คุ้มค่ากับการลงทุนมันก็บ่เฮ็ด นั่น ควายลาวพี่น้อง ยาย เดี๋ยวขออนุญาตอวยลงเป็นแนวนอนเนาะ นั่นพี่น้อง มันจั่งเป็นตาเบิ่ง เพราะว่ามันอยู่ท่งอยู่ท่าเนาะ เมื่อกี้ก็ถ่ายคลิปช็อตคลิปสั้น เดี๋ยวจะเอาไปลงคลิป แต่ว่าตอนนี้ขอถ่ายเก็บบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนามาฝากพี่ฝากน้องหน่อยเด้อนะคะนี่ เพิ่นก็ตัดข้าวเนาะ ตัดข้าว ตัดปลายเหง้า ปลายข้าว ปลายหญ้า มันอยู่นำกัน ตัดออกให้มันโป่งเนาะพี่น้องนะคะ นั่น ฝั่งนี้ก็เป็นคุณยายเนาะ เพิ่นเลี้ยงควาย เพิ่นให้เท่าใดล่ะยาย เพิ่นมาซื้อมื้อนั้น เพิ่นให้เท่าใด อันพ่อฮ้อย นายฮ้อยนั่น ยาย นายฮ้อยเพิ่นให้เท่าใดมื้อนั้น โอ้ อัน บ่ทันมีลูกจักเทื่อบ่ แต่เอามานั่น ติ โอ้ เพิ่นมาลูกอยู่ในท้อง พ่อใหญ่คำลาวยังขายงัวซื้อควายเลี้ยงเนาะ <laughs> ยายต้อยก็เลี้ยงควายแทน มาลูกอยู่ในท้องคือกัน อ้าว เลี้ยงผู้ละโตนี่ล่ะ หม่องมันบ่เมื่อย จะเลี้ยงหลายแล้วท้องมันเมื่อยเนาะ 80 แล้วเด้พี่น้องนี่ นอนนั่งเกี่ยวหญ้าอยู่นั่น 80 ละ ถ้าไอ้โซ่ออกมาสิมาไอ้สแกนบัตรไอ้ดิจิตอลของรัฐบาล มันเฮ็ดยาก ให้ผู้หนึ่งมาเบิ่งรหัส SMS ให้ เพราะว่าแนมบ่ทัน เพราะว่าเฮ็ดของเจ้าของเฮ็ดง่ายอยู่ บัดของพ่อใหญ่น่ะบ่ได้เฮ็ดรหัสแจ้งเตือนเนาะ พอเฮาเฮ็ดปุ๊บลอยติ่งออกมาแวบเดียวหายไปเลย แนมบ่ทัน บาดนี้บอกเฮาว่าอีก 1 ชั่วโมงคุณถึงจะทำได้ว่าซั่น อีก 60 นาทีว่าซั่น ก็เลยอยู่ที่ 10 โมงกว่าๆ พุ้นล่ะจั่งสิเฮ็ดได้เนาะนะคะ เอาละพี่น้องนะคะ พามารับชมบรรยากาศสวยงามเนาะนะคะ นี่ตอนนั้นก็มาถอนกล้าให้ยายลาวอยู่นี่ล่ะนะคะ รับจ้างลาวแต่ปีก่อนพุ้นล่ะนะคะ ปีกายบ่แม่นเด้ ปีฟากไปเนาะนะคะ บัดนี้ ปีนี้หว่านเบิดเลยบ่ยาย ปีนี้หว่านเบิดเลยแม่นบ่ หว่านเบิดแล้ว สำบายแล้ว หว่านโลด หม่องมันสิสำบาย นำมันไว้แต่หัวปีโลด <laughs> โอ้ย มีความสุขเนาะเจ้าเนาะ พุ้นน่ะ ย่างตุ้ยต้ายตุ้ยต้ายมาพุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้น พุ้นน่ะ เอ้ย น้ำเต็มท่ง โอ้ย จะแม่นดีเนาะ อากาศอยู่ท่งยายเอ้ย บรรยากาศดีคัก คันบ่ว่าผู้น้อยๆ ไปโรงเรียนนี่ ออกมาอยู่ท่งพุ้นเด้นี่ บ้านนายโก้นี่ <laughs> เพราะว่าสิ่งอำนวยความสะดวกก็บ่ท่ออยู่บ้าน ฮะ บ่ได้ไปโดนแล้ว เอาเฮ็ดงานในยูทูบ เฮ็ดงานในโทรศัพท์นี่ได้เงินแล้วนี่ ได้เหรียญ เพิ่นให้เก็บเหรียญได้แล้วนี่ ก็เลยมาถ่ายรูปถ่ายหยังเอา บ่ได้ไปโคกไปป่าเด้ ไปอยู่ แต่ว่าช่วงหนึ่งมันบ่ได้ก็เลยเซา มันเบิด มันบ่ออก สู้เขาเจ้าไต่บ่ทัน เขาเจ้าไต่ได้หลายกว่า หมู่เขาเจ้าไต่เขาเจ้าก็ได้ว่าซั่น สนั่นอยู่ เขาเจ้ามาขายแหม ทีละเป็นถาดๆ ถาดละ 100 กว่าบาท เจ้าของเก็บมาก็อิ่มแล้วล่ะ ได้เห็ดเผิ้งเนาะ มื้อนั้นได้เห็ดเผิ้งจูม มื้อนั้นได้ประมาณ 4 โลกว่าๆ อยู่ดอก คิดว่า เอามากินจนอิ่มแล้ว นึ่งใส่เท่านั้นเท่านี้ มาแกงอยู่ท่งก็อิ่มแล้ว โอ้ย มีความสุขหลายเนาะเจ้าเนาะ พุ้นนะ เอาซะนะ เอาไว้ให้ยายเล็ม เอาไว้ให้อันควายเล็มนั่นล่ะ ให้ยายเลี้ยงควายนั่นล่ะ หม่องสำบาย บ่ต้องดำต้องหยังดอก น้ำมันท่วมเนาะ เพิ่นบ่เอิด เพิ่นเป็นนายก เพิ่นธาตุทอง พี่น้องคิดเบิ่งเนาะ มีผู้เดียวล่ะเฮ็ดธาตุทองในหมู่บ้านใด ธาตุให้พ่อให้แม่ ธาตุใหญ่หนึ่งธาตุทอง นี่ป้ายเพิ่นก็เล็มหญ้าของเพิ่นอยู่เนาะ มีความสุขเนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ ยายลาวก็เกี่ยวหญ้าให้ควาย ฝั่งนั้นก็ตัดหญ้าเนาะ นำกันสนั่นหวั่นพื้นเนาะ สั่งหมู่เอาตำบักหุ่งออกมากินอยู่ท่งซั่นเด้ บรรยากาศดีๆ มื้อนี้ ตายายลาวไปสามข้าวแม่จอย ลาวก็เลยบ่มีผู้อยู่นา มีเฒ่าพ่อผู้เดียว เดี๋ยวไปกินอยู่ฮ่ม ฮ่มโพธิ์ <laughs> เฒ่าพ่อก็ไปตัดหญ้าล่ะ ม่วนๆ เฮฮาปาร์ตี้จักมื้อหนึ่ง หาเทื่อเพิ่นมาได้เนาะ หาเทื่อเพิ่นมาบ่ได้ก็คือบ่ได้ละพี่น้องนะคะ แต่เพิ่นก็ว่าอยู่ดอกว่าเพิ่นจะออกมาอยู่ เอาบรรยากาศงามๆ มาฝากพี่น้องนะคะ แต่ว่าสังเกตเบิ่งนี่ ถนนเข้ามาในนาเนาะ น้ำท่วมจนพี้ นี่ยังบ่ทันยุบอยู่เด้ คือรถใหญ่ก็แล่นง่ายอยู่ดอก เหยียบบัวๆ ไปรถ แต่รถน้อยก็ค่อยแล่นในกลางเอา โชคดีเนาะที่แห้งแล้วเนาะ ก่อนหน้านี้บ่ได้แห้งเด้ ดูนะ หญ้าเกิดหลายตัวนี่ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ